สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ การบริหารราชการทุกวันนี้ พวกเราไม่มีผู้บริหารสูงสุดในการที่จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จ มีงบประมาณในการพัฒนาจังหวัด การที่จังหวัดที่จะพัฒนาหรือมีงบประมาณในการพัฒนาต่างๆ เราต้องขออนุญาตอนุมัติไปที่ส่วนกลาง งบประมาณจากส่วนกลางที่ใช้มีมากถึง 70% และงบที่เหลือเพื่อส่งไปยังจังหวัดอื่นๆ เหลือเพียงแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ทั้งๆที่พวกเราทุกคนเสียภาษีโดยใช้ฐานภาษีเดียวกัน ถ้าเกิดการกระจายอำนาจแล้ว ภาคเหนือจะก้าวหน้าอย่างไร จากที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าภาคเหนือพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตป่าจะมีน้ำไฟ มีน้ำประปา มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดี มีโรงเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สายไฟฟ้า สายเคเบิลที่บดบังทัศนียภาพของเมือง นายกจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ตัดสินใจจัดระเบียบอย่างไรก็ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากส่วนกลาง เรื่องระบบขนส่งสาธารณะที่ถูกทิ้งร้างเหลือเพียงป้ายรถเมล์มานานกว่า 2 ปี พวกเราจะมาออกแบบร่วมกันสำหรับการใช้งานได้จริงให้กับคนในจังหวัดและนักท่องเที่ยว คลองแม่ข่าที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเน่าเหม็นและความสกปรกจะใสสะอาดและมีภูมิทัศน์ที่ดีตลอดทั้งสาย และปัญหาต่างๆเหล่านี้ที่แก้ไขไม่ได้สักทีที่ถกเถียงกันมานานนับชั่วอายุคนจะหมดสิ้นไป อีกปัญหายอดฮิตนั่นก็คือปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ที่เกิดในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปี หรือที่พวกเราเรียกว่าฤดูฝุ่นควัน ซึ่งกลายเป็นฤดูที่ 4 ของภาคเหนือไปแล้ว จะได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุดและทันท่วงที ปัญหาก็คือ หากจะทำแนวกันไฟเพื่อชะลอการลุกลามของไฟป่า หรือหากเกิดไฟไหม้ป่าในเขตอุทยาน เช่นพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจังหวัดเชียงใหม่สังกัดกรมอุทยาน ผู้ว่าไม่สามารถสั่งการไปยังหน่วยงานดังกล่าว เพื่อเข้าดับไฟป่าได้ทันที เพราะต้องขออนุญาตจากกรมอุทยานก่อน ซึ่งอธิบดีกรมอยู่ที่กรุงเทพ ต้องให้ทางจังหวัดทำหนังสือขออนุญาตเข้าพื้นที่ในการดับไฟป่า สุขภาพและคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะดีกว่านี้ถ้าเกิดการกระจายอำนาจ พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคระบบทางเดินหายใจ และจังหวัดเชียงใหม่ของพวกเราจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวมากกว่า 100,000 คน และมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มมากถึง 477 ล้านบาทต่อปีในช่วงฤดูฝุ่นควัน นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการกระจายอำนาจคือทางออกของทุกปัญหาของประเทศนี้
สวัสดีทุกคนจากโคราชครับ นครราชสีมาเป็นหน้าด่านประตูสู่อีสาน และเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพพร้อมที่จะผลักดันนโยบายดีๆ เพื่อท้องถิ่นโคราช นโยบายกระจายอำนาจของพรรคก้าวไกล เพื่อให้อำนาจอยู่ที่ประชาชน คนท้องถิ่น คนโคราช เราจะมีอำนาจในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะกับบ้านของเราด้วยตัวของเราเอง เหมือนตัดเสื้อผ้าได้พอดีตัว สวมใส่แล้วเหมาะสมสวยงาม เช่น การจัดการศึกษาที่ทันสมัยสำหรับเยาวชน มีการเปิดพื้นที่สำหรับเยาวชน มีโคราช Youth Space ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เยาวชนสามารถออกแบบกิจกรรมได้เอง ได้แสดงความสามารถ ได้โชว์ศักยภาพ เป็น Comfort Zone Safety Zone ของเยาวชน เทศบาลนครนครราชสีมามี 5 โรงเรียนกับอีก 1 โรงเรียนกีฬา อบจ.โคราชมีโรงเรียนมากถึงเกือบ 60 แห่ง งบประมาณท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้น จะถูกเอาไปใช้ดูแลเยาวชนบุตรหลานของเรา การรับบุคลากร ครู ผู้เชี่ยวชาญ สามารถเปิดรับสมัครคัดเลือกบรรจุได้เอง ได้คนโคราชทำงานที่โคราช ไม่ต้องไปสอบจากส่วนกลาง บรรจุไปอยู่ไกลบ้าน แล้วก็โคจรไปเรื่อยๆ กว่าจะได้ย้ายกลับโคราช งบประมาณท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้น ยังช่วยนายกจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกอบต.ในการผลักดันนโยบายเพื่อไปพัฒนาสวัสดิการ ดูแลผู้สูงอายุเด็กเล็กเยาวชนเอาไปพัฒนาถนนหนทางทางเดินเท้า ท่อระบายน้ำเอาไปเปลี่ยนท่อประปาที่ชำรุดทรุดโทรม และมีอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะไฟฟ้าสำหรับเขตในเมืองกับเมืองบริวาร ที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนสามารถเดินทางได้สะดวก ปลอดภัยราคาถูก เป็นหนึ่งในหลายสิ่งที่ท้องถิ่นแทบไม่มีอำนาจตัดสินใจทำอะไรได้เลย ทุกวันนี้ ทุกบ้านยังต้องใช้รถยนต์ส่วนบุคคลใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นการเพิ่มต้นทุนในการดำรงชีวิต เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ รถติด เพิ่มค่า PM 2.5 สูงขึ้น และยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และมีอีกหลายอย่างที่ท้องถิ่นถูกตีกรอบจำกัดอำนาจหน้าที่ ถูกเพ่งเล็งจากส่วนกลาง ส่วนกลางอย่าคิดแทนคนโคราชครับ เคารพวิจารณญาณของคนท้องถิ่น ลองสอบถามพูดคุยกับเทศบาล อบจ.อบต.ที่อยู่ใกล้ตัวท่านสิครับ ว่าการกระจายอำนาจมันดีมากมายขนาดไหน ทุกวันนี้มีอำนาจตัดสินใจแค่ไหนกัน งบประมาณต่ำเตี้ยเรี่ยดิน บุคลากรต้องรอจากส่วนกลางส่งมาให้ ต้องก้าวไกลให้ทุกจังหวัดไทยก้าวหน้า ต้องก้าวไกลให้โคราชก้าวหน้าสู่อนาคตใหม่ครับ
สวัสดีครับ ผมขอเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ ในการยืนยันว่าการกระจายอำนาจปลดล็อกท้องถิ่นและให้จังหวัดจัดการตนเอง เป็นทางออกเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดอุดรธานีของผมนะครับ มีโครงการที่ล่าช้าและล้าหลังกว่า100 ปีแล้วครับ โครงการย้ายเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีออกไปจากพื้นที่ใจกลางพื้นที่เศรษฐกิจกว่า 50 ไร่ ซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียนประจำจังหวัดกว่า 5 แห่งนะครับ มีน้องๆเด็กเล็ก มีโรงเรียนสตรีล้วนนะครับ แล้วโรงเรียนประจำจังหวัด มีมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ชิดพื้นที่ ทั้งหมดที่ผมพูดถึงนี้อยู่ในระยะ 200 เมตร ก็คือเดินไปถึงนะครับ โครงการนี้มีการยื่นความเจตจำนง มีความยื่นความต้องการว่าต้องประชาชนในพื้นที่ต้องการย้ายเรือนจำออกไป เพื่อลดความหวาดกลัวหวาดระแวง และก็การเพิ่มพัฒนาวิสัยทัศน์ของผู้มาเที่ยวผู้มาลงทุน แต่โครงการอย่างนี้ไม่ประสบความสำเร็จและเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าการรวมอำนาจไว้เพียงแค่ส่วนกลางอย่างเดียว ชาวอุดรทำได้แต่เพียงนั่งรอ มีความหวังและสิ้นหวังเท่านั้น อีกโครงการหนึ่งที่จะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ จังหวัดอุดรธานีของเราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานพืชสวนโลก นั่นก็หมายความว่าฝนกำลังจะตกแล้ว เม็ดเงินกำลังจะมา นักท่องเที่ยวนักลงทุนกำลังจะมา แต่ผู้ประกอบการในจังหวัดประชาชนในพื้นที่ทำได้แค่เพียงนั่งรอฝนตก เราเตรียมตุ่มเตรียมโอ่งเตรียมไหไว้ไม่ได้เลย ในการรองรับครั้งนี้ เพราะเราต้องรอว่าส่วนกลางจะเจียดเงินมาให้โครงการนี้เท่าไหร่ จะมีรูปแบบโครงการเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นการกระจายอำนาจปลดล็อกท้องถิ่นให้จังหวัดจัดการตนเอง ถือเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ และที่สำคัญเป็นการดึงแรงงานพลัดถิ่น ซึ่งจังหวัดอุดรธานีของเราจัดว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่มีแรงงานพลัดถิ่นออกไปทำให้เกิดปัญหาสังคม ปัญหาครอบครัวอย่างมากในพื้นที่ เพราะฉะนั้น การปลดล็อกท้องถิ่นให้จังหวัดจัดการตัวเอง จะเป็นการคืนศักดิ์และสิทธิ์ให้กับชาวอีสาน ให้กับชาวอุดรธานี ขอบคุณครับ
จากการเดินทางทั่วอยุธยาที่ผ่านมา สำหรับผมในฐานะสถาปนิก ผมคิดว่าเราปล่อยให้เมืองอยุธยา เป็นแบบนี้ ได้ยังไงกัน 2 ปีที่ผ่านมาอยุธยาและภาคกลางต้องเจอกับน้ำท่วมหนักถึง 2 ปีซ้อนด้วยกัน และเป็นน้ำท่วมที่ไร้การแจ้งเตือน ไร้การพัฒนาทั้งห้วย หนอง คลอง และบึง เพื่อรับมือน้ำท่วม และไร้การถอดบทเรียนจากน้ำท่วมครั้งก่อนๆ การจัดการคูคลองหรือแหล่งน้ำในท้องถิ่นถูกละเลยไป บ้างกลายเป็นคลองที่แห้งขอด บ้างเป็นแหล่งรวมของขยะและผักตบชวา เมื่อเส้นทางน้ำในท้องถิ่นซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดฝอยไม่สามารถใช้งานได้ น้ำจากแม่น้ำใหญ่จึงเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน และยังต้องถูกซ้ำเติมด้วยการเยียวยาที่ไม่เป็นธรรม หากเราสามารถออกแบบเมืองเพื่ออยู่ร่วมกับน้ำอย่างยั่งยืน และพึ่งพาอาศัยกัน ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูทุ่งรับน้ำให้มีระบบและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หรือการพัฒนาคลองเพื่อการท่องเที่ยวทางน้ำ เช่น คลองมะขามเรียง หรือคลองสระบัวของเมืองอยุธยา ทั้งที่เราเป็นเมืองมรดกโลกที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สร้างการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของชาวอยุธยามาช้านาน แต่ดูเหมือนการพัฒนาผังเมืองจะถูกหยุดชะงักไม่ต่างจากเศษซากโบราณสถาน เนื่องจากบทบาทในการบำรุงรักษาโบราณสถานเป็นของส่วนกลาง หากท้องถิ่นเห็นถึงความชำรุดทรุดโทรมก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ อีกทั้งรายได้จากการเข้าชมของนักท่องเที่ยวต่างๆ ยังต้องถูกส่งไปที่ส่วนกลาง แทนที่จะได้นำมาพัฒนาท้องถิ่นในอยุธยาต่อไป เพราะทางเท้าทางจักรยานที่ต้องการงบประมาณในการออกแบบและดูแล มิเช่นนั้นอุบัติเหตุที่เลวร้ายในเมืองอยุธยาก็ยังจะเกิดขึ้นอยู่ตลอด และที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือเกิดขึ้นกับชาวต่างชาติ รวมถึงระบบจัดการขยะในเมืองเพื่อสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในอยุธยานานมากขึ้น เพิ่มรายได้แก่พี่น้องชาวอยุธยาอีกมาก สิ่งที่กล่าวมา จะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป หากเราสามารถปลดล็อกท้องถิ่นได้ อยุธยาจะสามารถจัดการน้ำได้ด้วยตนเอง และออกแบบเมืองเพื่อชาวอยุธยาทุกคนได้ เพราะฉะนั้นการปลดล็อกท้องถิ่น ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดเดียวที่จะพัฒนาบ้านเกิดของเราครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ยาณทิชาบัวเผื่อน ผู้แทนราษฎร จากจังหวัดจันทบุรีเขต 3 พรรคก้าวไกลค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องของการกระจายอำนาจหรือว่าการปลดล็อกท้องถิ่น ดิฉันจะขอยกตัวอย่าง ประสบการณ์ที่ได้พบเจอมาในช่วงที่เป็นสสมาเกือบ 4 ปีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราลงไปรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน ก็มักจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเขามากๆ เช่น ถนนไม่ดี น้ำประปาไม่ไหล รถขยะไม่มาเก็บ หรือว่าต้องการไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณถนนนะคะ ก็จะขอยกตัวอย่างให้ฟัง2เรื่องนะคะ เรื่องแรกค่ะ เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยต้องการไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณถนน เรื่องนี้สามารถที่จะยกตัวอย่างได้เลย โดยเอ่ยถึงชื่อหมู่บ้านเลยนะคะ ก็คือหมู่บ้านสวนส้มอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้เชิญเล็กเนี่ยไปร่วมรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนนะคะมันเป็นการประชุมหมู่บ้านซึ่งชาวบ้านก็สะท้อนปัญหาให้ฟังว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้ไฟส่องสว่างบริเวณถนนเนื่องจากว่า สองฟากถนนเนี่ยมีชาวบ้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยข้ามฝั่งไปหากันไปมานะคะแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งเพราะว่าพอตกกลางคืนเนี่ยถนนบริเวณนั้นจะมืดมากดังนั้นชาวบ้านเนี่ยก็เลยอยากที่จะให้มีไฟส่องสว่างบริเวณถนนเพราะว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้ปลอดภัยมากขึ้นเรื่องนี้เนี่ยดิฉัน เนี่ยได้นำไปหารือในสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็ประสานแขวงการทางจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่จะไปให้เขาเนี่ยของบจากกระทรวงคมนาคมมาติดไฟให้กับชาวบ้านนะคะก็ใช้เวลาเกือบ2ปีเลยทีเดียวค่ะกว่าที่ชาวบ้านจะได้ใช้ไฟนะคะเรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องการขาดแคลนน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะคะก็เป็นเรื่องสดๆร้อนๆที่เพิ่งลงพื้นที่มาเมื่อวันที่15พฤศจิกายนที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยก็ เป็นการลงพื้นที่ร่วมกับท่านรองนายกเทศบาลตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยผอ.กองช่างนะคะก็พอไปถึงเนี่ยก็พบว่าชาวบ้านกำลังสร้างฝายชั่วคราวกันอยู่ค่ะเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งเพราะว่าพื้นที่นั้นๆนะคะพื้นที่นั้นเนี่ยมันส่วนใหญ่ทำการเกษตรใช่ไหมคะ ก็ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าพวกเขาต้องการที่จะได้ฝายถาวรนะคะเพื่อที่จะ เก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งค่ะฝายตัวเก่าเนี่ยถูกสร้างมาแล้วกว่า70ปีแล้วตอนนี้พังไปเรียบร้อยแล้วโดยที่ไม่เหลือสภาพความเป็นฝายแล้วนะคะชาวบ้านก็เลยต้องการฝายซึ่งทางเทศบาลหรือว่าหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยก็รับทราบความต้องการของ ชาวบ้านเป็นอย่างดีนะคะก็ได้เสนอโครงการเนี่ยไปยังกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็ดิฉันเนี่ยก็จะนำเรื่องนี้นะคะเข้ามาปรึกษาหารือในสภาด้วยเพื่อที่จะเป็นการเร่งรัดให้กรมทรัพยากรน้ำเนี่ยได้ ช่วยสร้างฝายให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างเร็วขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อเรามาพิจารณาดูนะคะก็พบว่าที่หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีก็เพราะว่า ทางหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยขาดแคลนงบค่ะหรือบางทีเนี่ยก็ไม่มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจเรื่องนั้นๆนะคะทีนี้เนี่ยหน่วยงานท้องถิ่นเล็กๆเนี่ยก็เหลืองบพัฒนาเพียงแค่ 1-3 ล้านบาทเท่านั้นพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากนะคะถ้าเกิดว่านโยบายการกระจายอำนาจของพรรคก้าวไกลเกิดขึ้นจริงมีการเพิ่มเงินมีการเพิ่มคนมีการเพิ่มอำนาจตัดสินใจให้กับหน่วยงานท้องถิ่นขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและรวดเร็วนะคะโดยที่บางทีเนี่ยเล็กอาจจะไม่ต้องนำเรื่องมาปรึกษาหารือในสภาผู้แทนเลยก็ได้นะคะหน่วยงานท้องถิ่นก็แก้ไขปัญหาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่ถ้าเกิดว่ากระจายอำนาจแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ประชาชนเนี่ยได้รับการตอบสนองแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะได้เลือกผู้บริหารจังหวัดเป็นของเราเอง ไม่ใช่มาจากใครคนใดคนหนึ่ง ก็เหมือนอย่างเราซื้อคอนโดนั่นแหละครับที่เราต้องเลือกนิติบุคคลมาบริหาร ไม่ใช่ให้เจ้าของโครงการส่งคนมาข่มเหงรังแกไถ่เงินลูกบ้าน เหตุผลในการกระจายอำนาจ ก็เพราะแต่ละท้องถิ่นที่มีความแตกต่างหลากหลาย ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างในภาคใต้เองภูเก็ตและนครศรีธรรมราชก็ยังมีความแตกต่างกันในหลายๆด้านเลยครับไม่ว่าคำศัพท์ที่เราใช้สำเนียงที่เราพูด ก็ยังมีความแตกต่างหลากหลายเลย การผลิตบุคลากรเพื่อมาตอบสนองระบบเศรษฐกิจในจังหวัดนั้นๆก็ย่อมแตกต่างกัน หลักสูตรการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน ย่อมจะส่งเสริมศักยภาพบุคคลในท้องถิ่นให้มาตอบสนองต่อระบบเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และหากเราจะทุ่มงบประมาณ ไปเหมือนกันอย่างในปัจจุบัน ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเด่นทุกจังหวัดขาดเอกลักษณ์เฉพาะตัว และหากเราจะพูดถึงจังหวัดภูเก็ต เวลาเปิดปิดสถานบันเทิง ของหาดป่าตองและในเมือง ที่ใช้กฎระเบียบเดียวกันยังไม่สมเหตุสมผลเลยครับเพราะไลฟ์สไตล์ของนักเที่ยวที่แตกต่างกัน คนไทย เมื่อเลิกเที่ยวก็มักจะไปต่อร้านข้าวต้ม ส่วนชาวต่างชาติที่มักจะดินเนอร์ก่อนเข้าสถานบันเทิง เหตุผลง่ายๆเหล่านี้เราก็จะเห็นได้แล้วว่าทำไมเราจึงต้องมีกฎระเบียบที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ เพื่อจะดึงศักยภาพทางเศรษฐกิจ ให้ได้ไปได้สุดทาง การจัดการภัยพิบัติก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับ เมื่อเราเกิด ภัยพิบัติเรามักจะติดต่อไปยังคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด กฎระเบียบที่ซับซ้อน ก็ทำให้การจัดการเป็นไปได้อย่างล่าช้า และขาดประสิทธิภาพ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องมาร่วมกันปลดล็อกท้องถิ่น กระจายอำนาจสู่แต่ละจังหวัด เพื่อเสริมสร้างศักยภาพแต่ละท้องถิ่น ให้รุ่นหน้าก้าวหน้าก้าวไกล ไปด้วยกันครับ ผมธิติกัน ทิติพฤติกุลว่าที่ผู้สมัครสสเขต2พรรคก้าวไกลจังหวัดภูเก็ตขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมอันวาอุเซงว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขต1พรรคก้าวไกล สำหรับชายแดนใต้ปัตตานีสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราสามารถปลดล็อกท้องถิ่นได้สำเร็จ เพื่อให้เรามีนายกจังหวัดที่การเลือกจะทำหรือไม่ทำนโยบายใดๆถูกยึดโยงกับประชาชนผ่านการเลือกตั้งเพื่อให้ท้องถิ่นมีอำนาจเต็มในการบริหารทรัพยากรคนงบประมาณหรือแม้กระทั่งการวางแผนงานให้เป็นไปตามบริบทความต้องการของคนในพื้นที่และให้เอื้อให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ต่อไป ยังไม่นับว่าจังหวัดชายแดนใต้หรือภูมิภาคปัตตานีแห่งนี้มีอำนาจรัฐแบบรวมศูนย์พิเศษและกฎหมายพิเศษทั้งกอรมนหรือสอบต.ซึ่งทำให้ศักยภาพที่เรามีอยู่ถูกปิดกั้นเอาไว้ เรามุ่งหวังที่จะเห็นระบบขนส่งสาธารณะจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาสถูกเชื่อมโยงกันอย่างทั่วถึงเรามุ่งหวังที่จะเห็นน้ำประปาดื่มได้ในทุกๆตำบล เรามุ่งหวังที่จะเห็นไฟส่องสว่างและถนนหนทางที่ดีเรามุ่งหวังที่จะเห็นอินเทอร์เน็ตเข้าอย่างทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาบูโดและเทือกเขาบาลาฮาลาที่มีศักยภาพที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกอย่างเช่นเทือกเขามองบลัง ทั้งหมดนี้เราจะมอบให้ท้องถิ่นเป็นผู้บริหารจัดการด้วยตนเอง ในด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นตัวเมืองยะลาท้องถิ่นสามารถส่งเสริมสตาร์ทอัพหรือ SME เพื่อให้เกิดการสร้างงานเพื่อให้คนยะลาได้ทำงานที่ยะลาสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่สามารถใช้สินค้าจากท้องถิ่นสอดรับกับการท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งหากระบบบริการสาธารณะของเราดีจะทำให้เอื้อต่อการพัฒนาต่อไปหากพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เกษตรเช่นเบตง ทานโต บันสตา ท้องถิ่นอาจส่งเสริมให้มีห้องเย็นเพื่อจัดเก็บในช่วงที่มีผลผลิตจำนวนมากในด้านการศึกษาท้องถิ่นสามารถจัดทำหลักสูตรด้วยตนเองที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ก้าวทันยุคสมัยมีทักษะแห่งโลกอนาคตเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับโลกไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมทางการแพทย์และอาหารฮาลาล โดยที่ส่วนกลางจะกำหนดวิชาแกนกลางที่จำเป็นและมอบให้พื้นที่กำหนดหลักสูตร ที่เหลือให้เหมาะสมกับบริบทพื้นที่และเพื่อให้นักเรียนไม่มีวิชาเรียนมากเกินไปมีเวลาเรียนรู้นอกห้องเรียนสถาบันปนก้าวหน้าสถาบันตริกาก้าวไกลจะถูกมอบคืนให้กับชุมชนในการจัดทำในการจัดการทุกอย่างด้วยตนเอง สิ่งที่เราต้องเน้นย้ำอีกครั้งคือเงื่อนไขทางการเมืองการยุบกอรมน การยกเลิกกฎอัยการศึกและการปรับปรุงกฎหมายความมั่นคงต่างๆเพื่อปูทางไปสู่การสร้างสันติภาพที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง การเอาด่านออกจากถนนการเอาทหารออกจากการเมืองจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะสามารถปลดล็อกอำนาจจากส่วนกลางคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง ลดความมั่งคั่งทางทหารไปพร้อมๆกับการสร้างความมั่นคงทางอาหารชายแดนใต้ปัตตานีแห่งนี้จะสามารถระเบิดศักยภาพที่เรามีให้ก้าวหน้าและก้าวไกลต่อไป